หน้างอเป็นข้อศอกหมาเลย
ก็ยิ้มอะไรอ่ะก็โดนหักเงินมาตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
พ่อรู้แล้วทางบริษัทเนี่ยเขาจะหักเงินสมทบเข้าประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วทำไมต้องหักด้วยอ่ะพ่อไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ
ประโยชน์เยอะ แกยังหนุ่มยังแน่น เดี๋ยวแกเนี่ยก็ได้ใช้สิทธิประกันสังคม
จะบอกคร่าวๆให้ฟังนะ
ครับ
ประกันสังคมเป็นกฎหมายภาคบังคับซึ่งนายจ้างลูกจ้างจะต้องปฏิบัติตาม
หักเงินสมทบจากนายจ้าง แล้วก็ลูกจ้าง รัฐบาลเนี่ยก็ช่วยจ่ายด้วยส่วนหนึ่ง
เงินส่วนเนี่ยจะมีกองทุนประกันสังคมดูแลอยู่
เงินทั้งหมดเนี่ยนะจะถูกคุ้มครองผู้ประกันตน โดยสิทธิประโยชน์หลักๆเนี่ยเจ็ดกรณี
กรณีที่หนึ่งกรณีเจ็บป่วยอุบัติเหตุ
กรณีที่สองคลอดบุตร
กรณีที่สามทุพพลภาพ
กรณีที่สี่เสียชีวิต
กรณีที่ห้ากรณีสงเคราะห์บุตร
กรณีที่หกชราภาพ หรือว่าเกษียณอายุงาน
และกรณีที่เจ็ดคือว่างงานหรือเจ้านายเลิกจ้างอยากรู้เรื่องประกันสังคมโทรสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกบริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยลูก
ครับ
หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้
แหม พ่อครับพี่แอนนี่แสนรู้เอ้ยรู้ดีเรื่องประกันสังคมจริงเลยเนาะเนี่ย
ก็พ่อเนี่ยเป็นลูกจ้างผู้ประกันตนจนปลดเกษียณนี่ไงสิทธิทุกอย่างเนี่ยพ่อได้ใช้หมดแล้ว เหลือสิทธิอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ใช้
อะไรพ่อ
ตาย ยังไม่ตาย
นี่ แล้วส่วนพี่เนี่ย คือผู้ประกันตนม สี่สิบ ประกอบอาชีพอิสระ
เพราะฉะนั้นครอบครัวเราคือ
ครอบครัวประกันสังคม
ครอบครัวประกันสังคม
เย้